เพจ phapanrim ผมตอนนี้นะครับจะมานำเสนอในส่วนของเรื่องเสื้อตัวที่เห็นในหุ่นนะครับ รอบนี้เนี่ยมานำเสนอจำหน่ายเป็นตัวจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจำได้ว่าเคยทำเป็น pattern นะครับ แล้วก็วิธีการตัดเย็บไปนะครับ เคยทำเป็นคลิปนำเสนอไปก่อนหน้านี้ละ แล้วก็รอบนี้เนี่ยก็คือ ได้ฤกษ์นะครับในการที่จะมาลงผ้าจริง แล้วก็ตัดออกมาจำหน่ายนะครับ ผ้าที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นผ้าไหมอิตาลีนะครับ สีเนี่ยออกเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดนะครับ เป็นเสื้อผูกเอวนะครับ ผูกโบไม่ใช่ผูกเอวผูกโบด้านหน้าเนี่ยครับ แล้วก็แขนสั้นนะครับ เป็นคอกลมกว้างนะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนของขนาดเนี่ยทางผมนะครับทำออกมานะครับสองไซส์ ก็คือไซส์ M กับไซส์ L นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดให้นะครับว่าในส่วนของไซส์ M กับไซส์ L เนี่ยขนาดรอบอกนะครับ รวมไปถึงรอบเอวเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แล้วก็รวมถึงความยาวต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเป็นกราฟิกให้นะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นเสื้ออย่างที่บอกไปนะครับคอกลมกว้างแล้วก็มีผ่าหน้านะครับ ตรงนี้ครับมีต่อชิ้นหน้าตรงกลางนะครับ แล้วก็ผูกเอวอย่างที่บอกไปนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ผูกด้านหน้าด้านหลังไม่มีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นผืนเดียวเต็มๆนะครับนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นไหมอิตาลีอย่างที่บอกไปนะครับ สีเหลืองมัสตาร์ด เพื่อนๆสามารถที่จะลองดูนะครับ ว่าถ้าชอบสีสันแล้วก็ชอบในส่วนของลวดลายมันเนี่ยสีสันนะครับ สีพื้นเป็นสีพื้นนะครับ ชอบในส่วนของสีแล้วก็ลูกเล่นของมันเนี่ยแล้วลองดูนะครับ ขนาดรอบอกรอบเอวเนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองใส่ได้นะครับ ก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรามาเปิดตัวอยู่ที่ถ้าเป็นไซส์ M นะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนไซส์ L จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ รวมส่งฟรี อี เอ็ม เอส อยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนทุกครั้งที่ผมมารีวิวนะครับ ก็จะส่งจัดโปรนะครับ จะส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้นะครับ แล้วก็ สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็จะนำขึ้นไปจำหน่ายนะครับ ทาง ทางร้านค้าที่อยู่บน Shopee ของผมด้วยนะครับ ด้วย ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาเรียกว่าอะไรมารีวิวลงใน Facebook นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับ เผื่อท่านใดสนใจเนี่ยก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ สองขนาดนะครับ ไซส์ M ทำออกมา สอง ขนาด ไซส์ M กับไซส์ L นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าในส่วนของอย่างที่บอกไปนะครับ ขนาดต่างๆ สีถ้าชอบนะครับลองดูขนาดว่าใส่ได้เนี่ยก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้นะครับ หรือจะต้องการดูมุมมากกว่านี้นะครับ มุมหน้ามุมหลังเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูหมดเลยนะครับ หรือถ้าต้องการจะสอบถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักเข้ามาได้นะครับใน inbox นะครับ ก็ในส่วนของเพจ phapanrim ผมรอบนี้ก็มาสั้นๆนะครับ มาเร็วไปเร็วนะครับ มานำเสนอจำหน่ายนะครับ มาจำหน่ายรอบนี้ขอมาจำหน่ายบ้างนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวล่าสุดของเรานะครับ ตัวเสื้อผูกโบด้านหน้านะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปตอนหน้านะครับ ว่าเราจะนำเสนอในส่วนของสินค้าตัวไหน หรือว่าแบบเสื้อแบบไหนไม่ใช่สินค้าตัวไหนสิครับเสื้อนี่แหละกับกระเป๋านะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอต่อไปในโอกาสหน้านะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ